ค่ะ ต่อไปเป็นวิชาฟิสิกส์นะคะ PAT 2ปี 53 เดือนตุลาค่ะ ก็ฟิสิกส์จะเริ่มที่ข้อ 56 เนาะ ก่อนข้อ 56 เนี่ยเขาก็จะมีค่าคงที่มาให้ นี่ ปึ๊บ เป็นค่าคงตัวที่ต้องใช้ในการทำข้อสอบนะคะ ดังนั้นน้องๆ อย่าเพิ่งเปิดข้ามหน้านี้ไปนะ ใครที่ทำโจทย์ฟิสิกส์จะรู้ดีว่าค่า g อย่างเงี้ย ตอนม.ต้นเราเคยใช้ 10 เมตร per sec กำลังสองใช่ไหม แต่ม.ปลายบางข้อสอบบางโจทย์เขาให้ใช้เป็น 9.8 ดังนั้นเราต้องใช้ทุกอย่างตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ค่าคงที่อะไรอย่างเงี้ย โจทย์เขาจะมีมาหลอกได้เหมือนกัน แล้วก็ดูคร่าวๆว่า เขาให้ตัวแปรอะไรมาบ้าง เมื่อเรารู้แล้วว่าตัวแปรอะไรบ้าง เราก็รู้จะพอรู้ถึงเรื่องที่เขาต้องการจะทดสอบเราถูกปะ มีค่า square root มาให้ด้วยนะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติใครทำแทนค่าแล้วเกิดติด square root เนี่ย ต้องมาดูที่ตารางนี้นะคะ ต้องมาดูที่ค่านี้เพื่อต้องใช้ค่าที่เขากำหนดมาให้ อย่าไปจำได้แล้วก็เขียนเอาเองเนาะ กำหนดค่า ln มาให้ด้วย โอเค แล้วก็ค่า r อะไรอย่างนี้ ตามปกติ ค่าพายสังเกตว่าเขาให้ใช้ 3.14 นะคะ ก็อย่าเผลอไปใช้ 22.7 ล่ะ เมื่อตรวจดูค่าคงที่ต่างๆดีแล้วก็มาเริ่มทำข้อ 56 กันเลย โอเค ข้อ 56 นะคะ เริ่มต้นด้วย การเคลื่อนที่เนาะ เขาก็บอกว่า กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลาของวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงเป็นแบบนี้ อันนี้คือกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลาเนาะ ปึ๊บ ความเร็วอยู่ในแนวแกน y เวลาอยู่ในแนวแกน x เขาก็มาแบบนี้ ฟืบฟืบฟืบ แล้วโจทย์เขาก็ถามว่า ข้อความใดต่อไปนี้กล่าวถูกกี่ข้อ ข้อกอไก่ในช่วงเวลาที่0ถึง8วินาที วัตถุมีการกระจัดเท่ากับ 11 เมตร ในช่วงเวลาที่0ถึง2วินาที และช่วงเวลาที่4ถึง6วินาที วัตถุมีความเร่งเท่ากัน เขาถามการกระจัดใช่ไหม เขาถามความเร่งใช่ไหมคะ แต่ว่าโจทย์ที่โจทย์ให้มาเนี่ย ให้มันเป็นกราฟความเร็วถูกปะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้ได้เนี่ย เราก็ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องกราฟของการกระจัดความเร็วความเร่งก่อน อันแรกเลย แนะนำด้วยกราฟของการกระจัด คือใช้แทนด้วย s กับ t นะคะ ฟึบ s กับ t ก็เป็นกราฟของการกระจัดกับเวลา ซึ่งมันก็จะมีได้หลายลักษณะ อย่างเช่นกราฟอย่างนี้ ก็คือกราฟ เส้นตรงนี้ ฟึบ แนวนอนอย่างนี้เลยนะ สมมุติว่าที่ 5 เมตรละกัน มีหน่วยเป็นเมตรเนาะ โอเค ที่ 5 เมตร ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ วัตถุก็ยังอยู่ที่ 5 เมตร นั่นหมายความว่าวัตถุอันเนี้ยไม่มีการเคลื่อนที่ถูกไหมคะ มันอยู่ที่ตำแหน่งเดิมเนาะ ต่อมา ฟึบ กราฟเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่า เวลาผ่านไป ฟึบ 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 วัตถุเปลี่ยนตำแหน่งถูกปะ เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ถูกไหม นี่ เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือวัตถุเคลื่อนที่ และถ้าเกิดมันเป็นเส้นตรงนี้ ก็คือมันวัตถุมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ถูกปะ เพราะว่าระยะทางมันเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ต่อมาคือกราฟแบบนี้ ก็คือมันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเนาะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่ t เท่ากับ2กลายเป็น 4 ที่ t เท่ากับ3เป็น9 ที่ t เท่ากับ4เป็น16 อะไรแบบเนี้ย มันจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือการเพิ่มขึ้นแบบความเร็วไม่คงที่ถูกปะ อันนี้ก็คือ สามแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นได้สำหรับ การเคลื่อนที่แบบที่ มีการกระจัดใช่ไหมคะ กับเวลา สามแบบนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบต่างๆกันเนาะ ต่อไปหลังจากกราฟการกระจัดกับเวลาก็จะเป็นกราฟความเร็วกับเวลาใช่ไหม ความเร็วกับเวลาก็มีได้หลายลักษณะเช่นกัน ความเร็วเป็นศูนย์นี้ ฟืบก็มี ความเร็วเป็นศูนย์หมายความว่ายังไง ความเร็วเป็นศูนย์หมายถึงกราฟนี้เลยค่ะ มันจะเชื่อมกันนะ ความเร็วเป็นศูนย์ปุ๊บ วัตถุที่มีความเร็วเป็นศูนย์คือวัตถุไม่เคลื่อนที่ถูกปะ ก็คือตำแหน่งจะอยู่ที่เดิมปุ๊บ ความเร็วจะเป็นศูนย์ ตรงนี้เนาะ กราฟเป็นอันนี้เนาะ ต่อมา คือกราฟที่มีความเร็วคงที่ นี่ค่าหนึ่ง เมื่อวัตถุมีความเร็วคงที่ค่าหนึ่ง จะทำให้กราฟเวลาเป็นแบบนี้ เอ้ย กราฟการกระจัดเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าวัตถุมีความเร็วคงที่ ระยะทางก็จะเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ อย่างนี้กลายเป็นกราฟเส้นตรง ปึ๊บ ต่อมากราฟต่อไป คือกราฟ ความเร็วกับเวลาแบบที่ความเร็วเพิ่มขึ้นแบบนี้ ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างนี้ก็คือ อันนี้คือทำให้วัตถุเนี่ยความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกปะ v ต้นกับ v ปลายไม่เท่ากันถูกปะคะ ทำให้กราฟของการกระจัดจะเป็นแบบนี้ ฟืบ ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมออย่างนี้ทำให้กราฟการกระจัดกลายเป็นพาราโบลาเนาะโอเค นี่สำหรับม.ปลายเรียนแค่นี้ก่อน ต่อมา จะเป็นกราฟของความเร่ง อันแรกคือ A เป็น0ถูกปะ A เป็น0 A เป็น0คือกราฟอะไรรู้ไหมคะ A เป็น0คือกราฟนี้ คือกราฟความเร็ว v เป็นแบบนี้ก็คือ เมื่อ a เป็น0คือความเร่งเป็น0ไม่มีความเร่งนั่นหมายความว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ โอเคนะ ต่อมา เมื่อวัตถุมีความเร่งแต่ว่าเป็นความเร่งคงที่ฟึบในทิศบวก เมื่อวัตถุมีความเร่งคงที่ในทิศบวกจะทำให้ความเร็วเป็นแบบนี้ ฟึบ จะทำให้ความเร็วเป็นแบบนี้ ก็คือวัตถุมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฟึบ ต่อมา คือ กราฟแบบนี้ วัตถุมีความเร่งเหมือนกันแต่ว่ามีความเร่งในทิศของลบ ทิศลบก็คือมีความเร่งเป็นค่าลบนะคะจะทำให้ความเร็วเป็นแบบนี้ อย่างนี้ คือความเร็วแรกกับหลัง ค่อยๆลดลงนะจากแรกมีมากใช่ปะ v กับ t ฟึบ ตอนแรกความเร็วมากตอนหลังความเร็วน้อยลง ทีนี้ a จะเป็นบวกกับ a จะเป็นลบได้เนี่ย ก็คือจะทำให้เกิด v 2 กรณี คือกรณีที่ 1 คือที่บอกไปแล้วใช่ไหมความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างนี้ กับกรณีที่2คือกรณีที่ ความเร็วติดลบอยู่แล้ว ฟึบ อย่างนี้นะคะ v กับ t ความเร็วติดลบอยู่แล้ว ฟึบ อย่างนี้เพิ่มขึ้นในทิศลบ อย่างนี้นะฟึบความเร็วติดลบอยู่แล้วเป็นแบบนี้ตอนแรกมันเป็นแบบนี้มาใช่ปะ ตอนแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะโอเควาดใหม่ดีกว่า ถ้าความเร่งเป็นลบความเร่งเป็นบวก a เป็นบวก จะมีได้2กรณี กรณีแรกคือ เมื่อความเร็วมีทิศอยู่ในแกนบวกก็จะเพิ่มขึ้นอย่างนี้ถูกปะความเร็ว แต่เมื่อความเร็วมีค่าอยู่ในแกนลบ ลบ v กับ t เนาะ ถ้าความเร็วมีค่าอยู่ในแกนลบ กราฟจะเป็นแบบนี้ ก็คือจะเป็นทิศบวก ก็ทำให้ a เป็นบวก ถ้า v มีทางลบ แล้วลบมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย จะทำให้ a เป็นบวก โอเคนะ ต่อไป เมื่อ a เป็นลบ ก็จะมี2กรณีเช่นเดียวกัน กรณีแรกคือ v อยู่ในทิศบวก ความเร็วจะลดลงเรื่อยๆอย่างนี้ ปึ๊บ ถ้าต่อไปถ้า v อยู่ในทิศลบ นี่ไม่เกี่ยวเนาะ ถ้า v อยู่ในทิศลบ ก็คือจะลบน้อยลงเรื่อยๆ จะเป็นแบบนี้ กราฟจะเป็นแบบนี้ อยู่ในแกนลบ ก็ทำให้ a เป็นลบนะคะ ความชันเป็นบวก แต่ถ้าเกิดอยู่ในแกนลบ ก็จะทำให้ a เป็นลบ ถ้าความชันเป็นลบ แต่อยู่ในแกนบวก ถ้าความชันเป็นลบอยู่ในแกนลบ ก็จะทำให้ ความเร่งเป็นบวก เหมือนกับลบลบเป็นบวกอย่างเงี้ย นี้บวกลบก็เป็นลบใช่ปะ คิดอย่างนี้เหมือนกัน ทีนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างกราฟความเร็วความเร่งกับเวลาเนี่ย ฟึบ มี3กราฟใช่ไหม การกระจัด ความเร็ว ความเร่งกับเวลา A V T S T พอเป็นแบบนี้แล้ว slope ของ S ก็คือ V slope ของ S คือ V slope ของ V คือ A โอเคนะ ถ้า พื้นที่ใต้กราฟ ของ A คือ V ของ V ก็คือ S มันจะกลับกันเนาะ คือกลับไปกลับมาอย่างนี้ อันนี้มันมาจากนิยามของ ระยะทางส่วนด้วยเวลาก็จะเป็นความเร็วถูกไหมคะ ดังนั้นการหา slope ของกราฟ S ก็คือเอาเดลต้า y ใช่ปะก็คือเอาระยะทางหารด้วยเวลา นั่นก็จะได้ค่าความเร็วถูกไหมคะ ก็เป็น slope ของกราฟ S ก็คือความเร็ว แต่ถ้าเกิดเป็นกราฟ V ปึ๊บอย่างนี้ ความเร็วกับเวลา เมื่อเอาความเร็วหารด้วยเวลาจะได้ความเร่งถูกไหม ดังนั้นเวลาเราหา slope เราก็หาอย่างนี้เหมือนกัน ก็คือเอาเดลต้า y คือเดลต้าของความเร็ว เดลต้าก็คือส่วนการเปลี่ยนแปลงอะเนาะ คือเอาความเร็วหารด้วยเวลา ก็จะได้ความเร่ง ก็จะได้ slope เป็น a นะคะคือความเร่ง ในกรณีเดียวกันกับ พื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่ใต้กราฟ สมมุติว่ามันเป็นแบบนี้ พื้นที่ใต้กราฟอย่างนี้นะ พื้นที่ใต้กราฟคือตรงนี้ใช่ปะ พื้นที่ใต้กราฟคือพื้นที่ใต้แกนใต้กราฟตรงเนี้ยถึงแกน x เวลาเราคิดเราก็เอาด้าน a ใช่ไหมคะ คูณกับด้าน t เนาะ เมื่อเอา a คูณ t จะเท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ v หรือเปล่า ถูกไหม เพราะว่าถ้าย้ายข้าง v เท่ากับ a ส่วน v ส่วน t เท่ากับ a ถูกไหมคะ ปึ๊บ v ก็คูณ เอา t ขึ้นไปคูณนะ v จะเท่ากับ at ถูกปะ ดังนั้น พื้นที่ใต้กราฟของ a กับ t ก็จะกลายเป็นความเร็ว และกรณีเดียวกัน ถ้าเป็นพื้นที่ใต้กราฟของ v กับ t ปึ๊บอย่างนี้นะ เราก็เอา v เศษ1ส่วน2ถูกไหมเศษ1 2 v คูณกับ t จะได้ s ถูกปะคะ เนี่ย ใช่ไหม หน่วยของ v คูณกับ t จะได้ s ถูกไหม ดังนั้นพื้นที่ใต้กราฟก็จะเป็นการ เหมือนกับ มันมี3ระดับ ก็คือระดับ s ก็คือระยะกระจัด ความเร็ว ความเร่ง ความเร่งสูงสุด ความเร็วปานกลาง การกระจัดต่ำสุด การหา slope เปรียบเสมือนการกระโดดข้ามเลเวล จาก S ก็ไป V จาก V ก็ไป A ส่วนการหาพื้นที่ใต้กราฟก็คือเป็นการลดเกรดลง ฟึบจาก A เป็น V จาก V เป็น S อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้น ทวนอีกครั้งหนึ่ง slope ของกราฟ S กับ T คืออะไรคะ คือ V ใช่ไหม slope ของกราฟ V กับ T คืออะไรคะ คือ S ไม่ใช่เนาะ คือ A ใช่ปะ slope ของกราฟ V กับ T คือ A เนาะ ต่อมา slope ของกราฟ A กับ T มีไหมเอ่ย ไม่มีแล้วใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดเกินกว่านี้แล้วมันจะไม่ได้นิยามทางฟิสิกส์นะ ต่อไปพื้นที่ในกราฟของ A กับ T คืออะไรคะ คือความเร็ว ใช่ไหม พื้นที่ในกราฟของ V กับ T คืออะไรเอ่ย ก็คือการกระจัดถูกปะ แล้วพื้นที่ในกราฟของ S กับ T ล่ะคะ คืออะไร ก็คือมันไม่มีนิยามทางฟิสิกส์ อธิบายแล้วกันเนาะ โอเคนะ ก็จะมีแค่ slope ของ S กับ T คือ V slope ของ V กับ T คือ A พื้นที่กราฟของ A กับ T จะเป็น V พื้นที่ในกราฟของ V กับ T จะเป็น S โอเค ทุกคนจำได้ กลับมาที่โจทย์ ปึ๊บ ทีนี้เรามาพิจารณาการเคลื่อนที่แต่ละช่วงดีกว่า โอเค เรามาพิจารณาการเคลื่อนที่ของกราฟแต่ละช่วงนะคะ คือช่วงแรกคือช่วง0ถึง2วินาที กราฟ V จะเป็นแบบนี้ฟึบนั่นหมายความว่า เราควรจะหาความเร่งกับ ใช่ไหม เราควรหาความเร่งเนาะ ฟึบ ความเร่งของตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย a ตรงนี้เท่ากับการหา slope ใช่ไหมคะ หา slope คือ delta y delta y คือ3หารด้วย delta x คือ2ใช่ปะ3ส่วน2เท่ากับ 1.5 ใช่ปะ slope ของตรงนี้เท่ากับ 1.5 แล้ว slope ของตรงนี้ล่ะ อันนี้ a 0 2เนาะ อันนี้ a 2 4จะเท่ากับ slope ของกราฟนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ delta y เป็นอะไรเอ่ย delta y ต่างไหมสองจุดนี้ไม่ต่างเนาะ คือ delta y เท่ากับ3ลบ3ก็เป็น0ดังนั้น a 2 4ก็จะเป็น0โอเค มาต่อที่ตรงนี้กันฟึบ a 4 6นะ ก็คือ a วินาทีที่4ถึงวินาทีที่6 a 4 6คิดยังไงเอ่ย หา delta y ก็เอา3 3 3ลบด้วย0ถูกปะ3ลบด้วย0ถูกปะหารด้วย4ลบด้วย6ก็คือ3หารด้วยลบ2 3หารด้วยลบ2จะเท่ากับลบ 1.5 เมตร per sec กำลังสองถูกไหมคะ ต่อเลยนะ กราฟอันนี้ ที่ช่วงนี้ a 6ถึง8ก็จะเอาเท่ากับ จุดนี้กับจุดนี้มาหาค่า slope กันก็คือ delta y delta y คือลบ1ลบด้วย0ก็จะเป็นลบ1ใช่ไหมคะ delta x คือ8ลบด้วย6 8ลบด้วย6เป็นเท่าไหร่เอ่ย8ลบด้วย6เป็น2ใช่ไหมลบ1หารด้วย2ก็จะเท่ากับลบ 0.5 ใช่ไหมคะ slope ของตรงนี้คือลบ 0.5 แต่เราอย่าลืมนะว่า slope ด้านนี้ ปึ๊บ มันคืออยู่ในแกนลบใช่ไหมดังนั้นลบลบเป็นบวกปะ ดังนั้น ที่ วินาทีที่6ถึง8ความเร่งจะมีค่า 0.5 เมตร per sec กำลังสอง โอเค ปึ๊บ ต่อมา เขาก็บอกว่า เขาให้หาการกระจัดใช่ปะต่อมาเรามาหาการกระจัดกันปึ๊บ การกระจัดคืออะไรเอ่ยการกระจัดก็คือการหาพื้นที่ใต้กราฟถูกไหมคะแล้วก็หาพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ นี่ ถ้าพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้อยู่ในแกนลบ เราก็ต้องใช้พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เป็นค่าลบถูกปะ ตรงนี้หาได้เท่าไหร่เอ่ย ใช้สูตรอะไรดี สูตรสี่เหลี่ยมคางหมูไหม ใครจะใช้สูตรสี่เหลี่ยมคางหมูก็ได้นะ แต่พี่จะมองเป็นเอารูปนี้ ไปแปะบนรูปนี้ ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกปะ มันจะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ ปึ๊บ พี่ก็ทำการหาสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้เลย ถูกไหม เพราะเอาอันนี้ไปแปะอันนี้ ก็ได้เท่ากับ4คูณ3เป็น12ถูกปะคะ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ12เนาะ ตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย เศษ1ส่วน2คูณฐานคือ2คูณสูงคือลบ1ใช่ปะ ก็เท่ากับลบ1ใช่ไหมคะ12บวกลบ1ได้11ถูกไหม ดังนั้นการกระจัดเท่ากับ11เมตร ทีนี้มาดูช้อย ข้อกอไก่ ในช่วงเวลาที่0ถึง8วินาที วัตถุมีการกระจัดเท่ากับ11เมตร จากการที่เราคิดตรงไหมเอ่ย ตรงใช่ไหมคะ ก็คือ12ลบด้วย1ก็เท่ากับ11เมตร ดังนั้นข้อนี้ถูกต้อง ต่อไป ข้อขอไข่ ในช่วงเวลาที่0ถึง2วินาที และช่วงเวลาที่4ถึง6วินาที วัตถุมีความเร่งเท่ากัน ถามว่าจากที่เราคิดมา slope คือไปทางนี้ กับ slope มาทางนี้ ดูจากภาพก็ดูรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันไม่น่าจะเท่ากันใช่ไหม ขนาดของความเร่งเท่านั้นเองที่เท่ากัน ใช่ปะ ถ้าใส่แอปลงไปจะเท่ากัน แต่ว่ามันคนละเครื่องหมายกันเลย อันนี้เป็นความเร่ง อันนี้เป็นความหน่วงเนาะ ความหน่วงก็คือความเร่งที่เป็นลบนะคะ ดังนั้นความเร่งของช่วงเวลาที่0ถึง2กับ4ถึง6อ่ะ มันจะไม่เท่ากันถูกปะ มันคือ 1.5 เมตร per sec กำลังสองกับลบ 1.5 เมตร per sec กำลังสองไม่เท่ากันถูกปะ ข้อนี้ผิดเนาะ ขอไข่ ต่อไปข้อคอควาย ในช่วงเวลาที่6ถึง8วินาที วัตถุมีความหน่วง เรามาดูช่วงเวลาที่6ถึง8วินาทีกันเถอะ6ถึง8วินาที วัตถุมีความเร็วลดลง ก็แต่ว่าลดลงในของมันเนี่ย คือลดลงในทิศที่เพิ่มขึ้นถูกปะ นั่นหมายความว่ามันวัตถุเนี้ยกำลังเคลื่อนที่ไปทางลบที่มากขึ้น ฟืบลบมากขึ้น ลบมากขึ้น นั่นทำให้ความเร่งเป็นบวกนะคะ อย่างที่พี่บอกคือลบคล้ายๆกับการที่บอกว่าลบลบเป็นบวกเนี่ยแหละ ความชันเป็นลบใช่ไหม มันอยู่ในแกนลบก็เหมือนว่าลบลบเป็นบวก แต่ความจริงแล้วก็คือวัตถุ ถ้าตอนแรกคือวัตถุเคลื่อนที่ไปทางนี้ไปทางบวก ต่อมาวัตถุมันวกกลับฟืบ เคลื่อนที่ไปทางลบแทน แล้วก็ลบที่มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้ ทำให้วัตถุเนี้ยมีความเร่งไปทางลบ วัตถุมีความหน่วงไม่ใช่นะโอเค ดังนั้นข้อคอควายก็ผิดนะคะ สิ่งที่ถูกต้องก็คือ1ข้อถูกปะข้อกอไก่มีแค่ข้อเดียวถูกไหมเขาถามว่าข้อความใด กล่าวถูกต้องกี่ข้อนะคะข้อความต่อไปนี้กล่าวถูกต้องกี่ข้อแล้วก็ดูฟึบอย่าเพิ่งตอบกอไก่เลยนะเจอบางคนแบบรีบเห็นกอขอคอปุ๊บกอไก่ถูกปุ๊บตอบกอไก่เลยผิดนะคะดังนั้นเราต้องมาดูช้อยให้ถูกก่อนโอเคไหม ดังนั้น จำนวนข้อที่ถูกมีทั้งหมด1ข้อ ดังนั้นเราควรตอบข้อ1ถูกไหมคะ เราต้องตอบข้อ1เนาะคือจำนวนข้อถูก1ข้อ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องวัดเรื่องการเข้าใจการวาดกราฟนะคะ ก็คือทวนอีกทีนึงนะ กราฟความเร่งกับเวลา พื้นที่ใต้กราฟของมันจะกลายเป็น ความเร็วกับเวลาความเร็วใช่ไหมกราฟพื้นที่กราฟของกราฟความเร็วกับเวลาจะกลายเป็นระยะทางถูกไหมคะหรือว่าระยะกระจัดเนาะ ส่วน slope คือความชันของกราฟ ระยะทางกับเวลาหรือระยะกระจัดกับเวลาจะกลายเป็นความเร็วถูกไหม ถ้า ความชันของกราฟความเร็วกับเวลา มันก็จะกลายเป็นความเร่ง ดังนั้น จากโจทย์ข้อนี้เราจึงสามารถหาความเร่งและระยะกระจัดได้จากกราฟความเร็วนะคะดังนี้ ดังนั้นข้อนี้จึงมีข้อถูกแค่ข้อเดียวคือการกระจัดเท่ากับ11เมตรตอบข้อ1